บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนค่ะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษา นักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้รับเชิญค่ะ วิทยากรจากสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์นะคะ คุณรัศดาพรเอื้ออำนวย นักจิตวิทยาคลินิกชำนาญการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รัศดาพรค่ะ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่า จริงๆ มันเป็นเรื่องของภาวะหนึ่งนะคะ เรียกว่าภาวะดาวน์ซินโดรมนะคะเนื่องจากว่า
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาของทุกปีเนี่ยเนาะ เป็นวันดาวน์ซินโดรมโลกนะคะ ดังนั้นน่ะ วันนี้ก็เลยจะมาทำความเข้าใจความรู้จักของโรคดาวน์ซินโดรมนะคะ เพื่อที่ว่า หากพ่อแม่ผู้ปกครองท่านใดเนาะ กำลังดูแลเด็กที่มีเป็นภาวะดาวน์ซินโดรมอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะได้ดูแลส่งเสริมพัฒนาการตามวัยของเขาให้เติบโตสมวัยอย่างมีความสุขนะคะ
ค่ะ บางคนอาจยังไม่ทราบว่าดาวน์ซินโดรมเนี่ยคืออะไรค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วต้องเรียกว่ามันเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมนะคะ พันธุกรรมที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นในระดับของโครโมโซมนะคะ โครโมโซมเนี่ยที่จะส่งผลให้เกิดความผิดปกติทางร่างกาย สติปัญญานะคะ ดังนั้นน่ะถามว่าการผิดปกติทางโครโมโซมอะค่ะ มันจะส่งผลให้บุคคลที่เป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยจะมีลักษณะหน้าตาที่เป็นลักษณะเฉพาะนะคะ อย่างที่เราพบเห็นได้บ่อยเลยก็คือในเรื่องของเราจะเห็นว่าศีรษะค่อนข้างเล็กนะ หน้าแบน ดั้งจมูกแบน ตาห่างและเฉียงขึ้นนะคะ แล้วก็หูเล็กปากเล็ก ลิ้นโต แล้วก็มักจะมีลิ้นมักยื่นออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ตัวค่อนข้างเตี้ย เรียกว่าแบบไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนาะ มือสั้น นิ้วสั้น กล้ามเนื้ออ่อนนิ่ม แล้วก็ข้อต่อหลวม ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความผิดปกติของโครโมโซมนะคะ ที่ส่งผล ทำให้เด็กที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมเนี่ยมีลักษณะ ดังที่ว่านี้นะคะอืม
ค่ะ
เรียกว่าแบบจริงๆแล้วถามว่าแบบ เอ๊ะ แล้วเราจะเจอเยอะไหมเนาะ ใน ในเด็กที่เกิดทั่วๆไปนะคะ อ่า เราจะมาพูดถึงว่าสาเหตุและความชุกนะคะ ของดาวน์ซินโดรมเนาะ ว่าจริงๆแล้วมัน มันสาเหตุของดาวน์ซินโดรมเนี่ยเหมือนที่บอกนะคะ ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเกิดจากโครโมโซมที่มันผิดปกติ โครโมโซมที่ว่านั้นน่ะนะคะ คือโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมาหนึ่งแท่ง กลายเป็นเขามีสามแท่งนะคะแล้วก็ ร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่เกิดจากโครโมโซมผิดปกติ แล้วปัจจัยเสี่ยงเลยว่าเอ๊ะแล้วแล้วถ้าเราตั้งครรภ์เนี่ยปัจจัยเรื่องอายุของมารดาเมื่อตั้งครรภ์ก็เรียกว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงมากถ้ามารดามีอายุมากกว่าหรือเท่ากับสามสิบห้าปี จะมีความเสี่ยงสูงกว่าหญิงที่ตั้งครรภ์ที่อายุน้อยนะคะ ความชุกของดาวน์ซินโดรมเนี่ยเรียกว่าจากทั่วโลกเลยก็คือประมาณหนึ่ง หนึ่งคนในใน หนึ่งพัน คน ของจำนวนเด็กที่เกิดใหม่ โดยในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยนะคะเรียกว่ามีหญิงตั้งครรภ์แล้วเนี่ยประมาณ แปดแสน รายต่อปี ในจำนวน แปดแสน รายเนี่ยเราเรียกเราเรียกได้ว่าอาจจะให้กำเนิดลูกที่เป็นกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมเนี่ยประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน รายนะคะ ซึ่ง ถามว่าในโลกในในในเมื่ออดีตนะคะเด็กที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอายุจะสั้นเนาะ อ่าเพราะว่าด้วยระบบของการทำงานของร่างกายนะคะที่ที่ผิดปกติไปแต่ว่าถามว่าตอนนี้เด็กที่เกิดมาในปัจจุบันอย่างเงี้ยเขามี แนวโน้มนะคะที่อายุจะยืนยาวขึ้นนะด้วยด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์ด้วยเทคโนโลยีต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขามีข้อจำกัดทางด้านร่างกายเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นตากล้ามเนื้อกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ามันจะส่งผลต่อการดำรงชีวิตเขาแต่ด้วยการรักษาในปัจจุบันเนี่ยมียามีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทำให้เขาอยู่ได้นานขึ้นเนาะแต่ถ้าถามว่าในเรื่องของพัฒนาการและสุขภาพจิตเนี่ยอ่า เราจะทำยังไงเราจะดูแลเขายังไงต้องพูดให้เข้าใจกันก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของการดูแลเด็กที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังแล้วแหละว่า เขาจะต้องเติบโตมาแบบ เรียนหนังสือสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ด้วยด้วยด้วยการ เขาจะมีภาวะอันนึงก็คือสติปัญญาภาวะสติปัญญาบกพร่องด้วยภาวะสติปัญญาบกพร่องเนี่ยก็คืออยู่ในระดับ ปกติแล้วเนี่ยค่ะ ไอ คิว ของคนที่ ที่อยู่ในทั่วๆไปที่เราเห็นเนี่ยก็จะอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้า อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยเขาจะมีภาวะสติปัญญาบกพร่องบกพร่องในที่นี้ก็คือเขาเรียนรู้ช้าเลยนะคะหมายถึงว่าการเรียนรู้ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปถึงมีมีเด็กดาวน์ซินโดรมที่เรียนถึงระดับปริญญาตรีเนาะแต่ว่าอันนั้นก็คือต้องอาศัยการช่วยเหลืออย่างมากอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของภาวะการคิดการการคิดเชิงเหตุผลอะไรเงี้ยของเขาก็จะค่อนข้างช้ากว่าคนทั่วไปดังนั้นถามว่าในเรื่องการเรียนเราก็ไม่คาดหวังเนาะแต่ถามว่าทำยังแต่ว่าสิ่งที่เราคาดหวังแล้วเราอยากให้เขาเติบโตไปคือการมีพัฒนาการที่ก้าวหน้าและมีความสุขตามวัยของเขาคือสิ่งที่นั่นเป็นสิ่งที่เราเน้นอยากให้เกิดนะนะคะ
ค่ะ
ค่ะในช่วงแรกเกิดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าแบบเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้พัฒนาการของเขาก้าวหน้าเราต้องมารู้ก่อนว่าเออแล้วตอนที่เขาเกิดเนี่ยพัฒนาการเป็นยังไงเนาะในช่วงแรกเกิดถึงห้าปีเนี่ยบุคคลที่เป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ย เรียกว่าจะต้องได้รับการประเมินเลยเนาะเรื่องของสายตา ฮอร์โมนไทรอยด์อย่างเงี้ยอย่างน้อยปีละครั้ง แล้วก็ร่วมกับการตรวจคัดกรองการได้ยิน ก็ควรตรวจปีละครั้ง เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็นอกจากนี้พัฒนาการด้านอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว เช่นการเดิน การวิ่ง การกระโดดอย่างเงี้ยค่ะ พัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญานะคะ เช่นการทำกิจกรรมที่ต้องใช้การทำงานประสานกันระหว่างมือกับตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่น การติดกระดุม การระบายสี การหยิบจับสิ่งของ การกินนะคะ การการการใช้ช้อนส้อมในการรับประทานอาหาร อันเนี้ยก็เป็นเรียกว่าเป็น เป็นอันหนึ่งที่เราควรจะฝึกเขาเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก รวมถึงพัฒนาการด้านการใช้ภาษา เช่นการพูดและการใช้ภาษาเพื่อสื่อสารอย่างเงี้ยเราก็ช่วยเขาได้เนาะเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าเขาเรียนรู้ค่อนข้างช้าอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาควรได้รับการส่งเสริมทางด้านการพูดเนาะแล้วโดยเด็กดาวน์ซินโดรมที่ที่ตัวเล็กๆตอนเกิดมาอย่างเงี้ยค่ะกล้ามเนื้อปากเขาก็อาจจะยังแบบ
ค่ะ
ยังอ่อนแรงอะไรเงี้ยอาจจะต้องอให้สปีชหรือนักแก้ไขการพูดช่วยฝึกพูดด้วยนะคะรวมถึงสิ่งที่สำคัญเลยคือการช่วยเหลือให้เขาได้ดูแลตัวเองได้ในชีวิตประจำวันเนาะก็คือการแต่งตัวการรับประทานอาหารการดูแลตัวเองในการขับถ่ายการเข้าสังคมอะไรพวกนี้ค่ะเป็นว่าเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกเพราะว่ายิ่งถ้าเขาดูแลตัวเองได้เขาเข้าสังคมได้เขาช่วยเหลือตัวเองได้มากเงี้ยค่ะก็จะส่งผลต่อความสุขของเขานะคะ ทีนี้ถามว่าในด้านกายภาพบำบัดเนี่ย เด็กที่มีดาวน์ซินโดรมเนี่ย เขาจะมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวร่างกายช้ากว่าวัย เขาจึงจำเป็นได้รับการแก้ไขการเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินะคะเรียกว่าเพื่อช่วยลดการยึดติดของข้อต่อการสูญเสียของกล้ามเนื้อนะคะเพราะว่ายิ่งยิ่งเขาได้ฝึกเขาได้ใช้กล้ามเนื้อตรงส่วนไหนเยอะเขาก็จะช่วยเหลือตัวเองได้เยอะมากขึ้นเมื่อโตขึ้นนะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในเป้าหมายเราเลยเนาะ ดังนั้นกิจกรรมบำบัดเนี่ยการฝึกกิจกรรมบำบัดอย่างเช่นการการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กการใช้มือจับหยิบสิ่งของฝึกการทำงานของตาและมืออย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยให้เด็กเนี่ยค่ะ ดำเนินชีวิตประจำวันอย่างราบรื่นและก็สะดวกขึ้น แล้วก็เหมือนเมื่อกี้เนาะว่าเขาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการพูดด้วยเหมือนกันนะคะการหานักแก้ไขการพูดอย่างเงี้ยค่ะก็จะจริงๆเรียกว่าการฝึกพูดเนี่ยทำได้แต่ตั้งแต่อายุต่ำกว่าสี่ปีเลยนะคะถึงจะได้ผลดีเรียกว่ายิ่งกระตุ้นเร็วยิ่งดียิ่งฝึกพูดเร็วยิ่งดีนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าถ้าเราแบบได้ดูแลโดยองค์รวมอย่างนี้นะคะ เด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยก็จะ เขาก็จะเรียนรู้และใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมได้อย่างนี้ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วถามว่าแบบ มันยังมีปัจจัยด้านอื่นๆอีกนะคะที่เราอาจจะ คุยกันหลัง
ค่ะ
เบรกเนาะค่ะว่ามันมีภาวะอะไรได้อีกนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
สาระดีๆ โดยโรงพยาบาลสวนปรุง กรมสุขภาพจิต ตอน ข้างบ้านดูแลใจ ป้องกันภัยการทำร้ายตนเอง
หากเราได้ยินประโยคของคนใกล้ตัวเราพูดว่า
ฉันจะอยู่ไปทำไม ไม่มีทางที่สิ่งต่างๆจะดีขึ้นหรอก ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง ฉันสมควรโดนตำหนิ ฉันทนรับมือกับมันไม่ไหวอีกแล้ว ฉันอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีใครสนใจฉันเลย ถ้าเราจากโลกนี้ไป คงจะจบปัญหา
ทีมสุขภาพจิตเขตหนึ่งขอรวบรวมนำเสนอความรู้บันไดแปดขั้นเพื่อป้องกันความคิดฆ่าตัวตาย หนึ่ง ปัญหาความคิดฆ่าตัวตายของเราเป็นเรื่องที่ต้องรับการดูแลและช่วยเหลืออย่างจริงจัง สอง การขอความช่วยเหลือบอกคนใกล้ชิดเวลาเราไม่สบายใจช่วยลดความรู้สึกทุกข์ใจได้ สาม หัวใจมีหูผ่านการฟังอย่างตั้งใจและให้ความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดสามารถช่วยลดความเสี่ยงคิดฆ่าตัวตาย สี่ หากคนใกล้ตัวเรามีความคิดทำร้ายตัวเองครอบครัวควรเก็บสิ่งของที่คิดว่าอันตรายต่อการทำร้ายตนเอง ห้า ชวนคนที่มีความคิดทำร้ายตนเองได้ออกมาทำกิจกรรมกับครอบครัวและชุมชน หก คนใกล้ชิดสามารถสะท้อนความรู้สึกดีๆและพร้อมเสนอทางเลือกด้านบวกเพื่อช่วยเหลือคนที่มีความเสี่ยงทำร้ายตนเอง เจ็ด เรื่องที่เราไม่สบายใจเราสามารถไว้ใจคนใกล้ชิดตัวเราที่พร้อมให้ความช่วยเหลือได้ แปด คนที่คิดทำร้ายตนเองเรามีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือจากทีมสาธารณสุขช่วยเหลือด้านสุขภาพจิต แต่หากเรายังรู้สึกเครียดกังวลมากนอนไม่หลับ เบื่อหงุดหงิดง่ายมีอารมณ์เศร้าและคิดทำร้ายตนเองสามารถโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ได้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน สาระดีๆโดยโรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิตปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตโทร หนึ่งสามสองสาม ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
เธอ ฉันติดโควิดแล้วหรือยัง ฉันไอ มีน้ำมูกไหล ตัวอุ่นๆ แต่วัดไข้แล้วก็ไม่มีไข้นะ
เธอไม่ได้ไปที่คนเยอะๆ ไม่ได้ไปต่างประเทศ เธอเคยบอกว่าเธอเป็นภูมิแพ้นี่
เออ จริงอย่างที่เธอว่า ฉันลืมไปเลย หรือฉันเครียดกังวลไปเอง
ใช่ เธอน่าจะกังวลไปเอง เราเครียดและกังวลได้กับโควิด สิบเก้า กังวลไม่ต้องมากเกินไป ใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะทำให้เราตื่นตัว ป้องกันตนเอง สร้างพฤติกรรมใหม่ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน
เห็นด้วยกับเธอเลยนะ ความเครียด ความกังวลกับโควิด สิบเก้า ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้ายังรู้สึกเครียดหรือกังวลอยู่ โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้าความเครียดและความกังวลกับโควิด สิบเก้า สามารถเป็นกันได้ การป้องกันตนเอง ใส่ใจเรื่องสุขภาพ สร้างพฤติกรรมใหม่ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน จะช่วยเราปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้ แต่หากเราเครียด กังวล นอนไม่หลับ เบื่อ หงุดหงิดง่าย หมดพลังกับเรื่องโควิด สิบเก้า โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สังคมไทยจะไปต่อได้ถ้าใจไม่ป่วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนค่ะ แล้วก็ยังอยู่กับคุณรัชดาพรเอื้ออำนวยค่ะ นักจิตวิทยาคลินิกชำนาญการจากสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์นะคะ ที่วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของ ดาวน์ซินโดรม รู้จักเข้าใจสุขสมวัยตามพัฒนาการนะคะ ค่ะ ช่วงแรกเราพูดคุยอะไรกันไปแล้วบ้าง เดี๋ยวมาทบทวนกันสักนิดนึงนะคะ
ค่ะในเมื่อกี้เราพูดถึงว่าสาเหตุเนาะว่าแบบมีสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะความชุกมีเยอะไหมเนาะว่าหนึ่งต่อหนึ่งต่อแสนนะคะประชากรนะคะเรียกว่าแบบก็เป็นความชุกที่ที่ค่อนข้างเยอะแต่ปัจจัยเสี่ยงเนาะว่าอายุมารดาก็เป็นสิ่งสำคัญเรียกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่ที่ถ้ามากกว่า สามสิบห้าเนี่ยก็จะอาจจะมีลูกที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมได้เนาะเมื่อเราก็พูดถึงในเรื่องของพัฒนาการด้านอื่นๆด้านกล้ามเนื้อด้านการเคลื่อนไหวต่างๆเรื่องของการพูดเนาะแต่ในเบรกเนี้ยนะคะเราจะมาพูดถึงว่าแล้วพฤติกรรมของเขาเนี่ยของคนที่เป็นดาวน์ซินโดรมมันมีอะไรบ้างเนาะที่เราจะต้องรับมือหรือว่าจะต้องทำการช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
จริงๆถามว่าพฤติกรรมที่ในเด็กในกลุ่มดาวน์ซินโดรมเลยเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้แตกต่างเนาะจากเด็กที่มีพัฒนาการปกติเท่าไหร่นะคะแต่ว่าทีนี้อาจจะเกิดช้าอ่าอย่างเช่นในเรื่องของอ่าการเรื่องของอารมณ์อย่างเงี้ยโดยเด็ก สองถึงสาม ขวบจะเป็นวัยทองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะวัยทองสองขวบอย่างเงี้ยเหมือนที่เราเคยได้ยินเนาะแต่ในเด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยก็อาจจะเริ่มเกิดตอน สามถึงสี่ ขวบอย่างเงี้ยค่ะคือเขาอาจจะเกิดช้ากว่าเด็กทั่วไปเด็กปกติแต่ถามว่าในขั้นตอนการเกิดเนี่ยเหมือนกันไหมเรียกว่าก็แทบไม่แตกต่างนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งสำคัญในการประเมินพฤติกรรมในเด็กกลุ่มอาการดาวเนี่ยนะคะจะต้องพิจารณาตามอายุพัฒนาการของเด็กนะไม่ใช่อายุจริงเนาะก็เรียกว่าต้องทดสอบพัฒนาการตรวจสอบพัฒนาการสม่ำเสมอว่าตอนนี้เขาอยู่ในระดับพัฒนาการของเขาเนี่ยสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยถ้าเทียบกับอายุแล้ว เขาอยู่ที่อายุเท่าไหร่เนาะโดยไม่ได้ใช้อายุจริงของเขาเป็นตัววัดนะคะรวมถึงในเรื่องของพัฒนาการในเรื่องของระดับความรู้ความเข้าใจในเรื่องของภาษาด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาพฤติกรรมหลายๆอย่างเลยจะเกิดขึ้นจากว่าเขาเกิดความคับข้องใจที่เขาไม่สามารถที่จะสื่อความหมายได้ตามที่เขาต้องการเรื่องของการพูดสำคัญเนาะเมื่อไหร่ก็ตามเราพูดไม่ได้เราบอกความรู้สึกเราบอกความต้องการของเราไม่ได้เนี่ยปัญหาอารมณ์ก็จะตามมานะคะดังนั้นน่ะถามว่าสิ่งที่เราควรส่งเสริมในเด็กที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมเลยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ การพูดอ่าส่งเสริมกระตุ้นการพูดให้เขาให้เขาสามารถบอกความรู้สึกบอกความต้องการได้ง่ายๆหรือสิ่งที่เขาอยากได้ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็จะช่วยให้เขาสื่อสารได้แล้วก็ทำให้เขารู้สึก เอ่อเหมือนอยู่ในสังคมได้อย่างดีขึ้นดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะคะเรียกว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มอาการดาวเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเรียกว่าไม่ไม่มีปัญหาพฤติกรรมนะคะหรือมีและเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้า ระดับรุนแรง อย่างเช่นเรื่องของออทิสติกหรือสมาธิสั้นเนี่ย ก็ จริงๆก็มีแนวโน้มที่มีปัญหาพฤติกรรมมากขึ้นกว่านั้นอีกนะคะซึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มอาการดาวแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันเนาะมีระดับทักษะทางสังคมต่างกันพัฒนาการด้านสังคมพฤติกรรมของเด็กเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยได้รับอิทธิพลจากพื้นฐานอารมณ์ และประวัติครอบครัวดังนั้นเนี่ย ประสบการณ์ของเขาอย่างเงี้ยดังนั้นเรื่องของการเลี้ยงดูเรื่องของการ เลี้ยงดูเขาวิธีการเลี้ยงดูเขาเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะ ถามว่าพฤติกรรมอะไรที่เราจะพบบ่อยเนาะจริงๆก็เหมือนเด็กปกติเลยเรื่องดื้อต่อต้านอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นถามว่า เราจะทำยังไงในเด็กดาวน์ซินโดรมเนาะเมื่อเด็กเกิดพฤติกรรมต่อต้านไม่เชื่อฟังอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเรียกว่าเหมือนที่บอกนะคะก็คือให้เขาสอนภาษาเขาพยายามให้เขากระตุ้นในเรื่องของภาษาให้เยอะแล้วก็ แล้วก็เข้าใจเขาอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช้ไม่ ตำหนิดุด่าตี แล้วแต่ว่าก็ใช้เหมือนจับมือทำเมื่อเขาอยาก อยากลองทำอะไรแล้วก็ให้เขาฝึกพูดแล้วก็ชมเขาบ่อยๆเพราะว่าจริงๆอ่ะเด็กที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมเนี่ยเนาะเขาชอบที่จะ เหมือนได้รับคำชมได้รับการยอมรับอยู่แล้วได้รับความสนใจอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเราสังเกตว่าเขามีปัญหาสมาธิความสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องเรียกว่าไปให้จิตแพทย์นะช่วยประเมินดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าอาจจะมาพร้อมกันได้กับปัญหาสมาธิสั้นอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีสมาธิสั้นมากๆควบคุมตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยก็อาจจะต้อง อ่ะได้กินยา ร่วมด้วยเหมือนกันเนาะ ดังนั้น ถามว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนาะเมื่อผู้ปกครองนะคะ ได้ดูแลเด็กที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมแล้วเราพบปัญหาพฤติกรรมเนี่ยควรทำยังไงเนาะก็คือหนึ่งพาเด็กไปตรวจเนาะว่ามีปัญหาทางการแพทย์อื่นๆที่ทำให้เขามี มีปัญหานั้นไหมเช่นเขาไม่ได้ยินหรือเปล่าหูเขาไม่ดีหรือเปล่า การได้ยินการฟังการพูดกล้ามเนื้อของเขาเป็นยังไงปากเขาเป็นยังไงมีกล้ามกล้ามเนื้ออ่อนอ่อนแรงไหมที่ปากอะไรทำให้เขาพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ข้อสองคือค้นหาความเครียดทางจิตใจที่บ้านที่โรงเรียนซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เขาส่งผลกระทบให้ให้เขามีปัญหาพฤติกรรมได้เวลาที่เขาแบบไม่รู้จะสื่อสารยังไงเขาอยากเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนไม่เล่นกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เขามีปัญหาพฤติกรรมที่รุนแรงเนาะ
ค่ะ
อ่าอันที่สามก็คือทำงานอ่าเรียกว่าไปหาสหวิชาชีพเนาะไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยากุมารแพทย์อ่าหรือเรื่องของการใช้การแก้ไขปัญหาแบบปรับพฤติกรรมร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะช่วยให้เขาได้เกิดการเรียนรู้ใหม่ที่ดีขึ้นและในบางรายอาจจะต้องใช้ยาถ้าจำเป็นเนาะ ถามว่าถ้าเราแบบดูแลส่งเสริมเขา ให้ เรียกว่าแบบ ส่งเสริมให้เขาดูแลตัวเองมีพัฒนาการ ที่ที่ควรจะเป็นเท่าเท่าที่เขาทำได้แล้วก็เน้นความสุขของเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสามารถที่จะร่วมอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขนะคะอันนี้ก็คือเรียกว่ามันเป็นความเท่าเทียมเนาะที่เราอยากให้ ให้เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะดังนั้นน่ะเรียกว่าถ้า ถ้าเราดูแลผู้ที่เป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยได้ถูกวิธีส่งเสริมให้เขาเข้าสังคมได้รับการยอมรับเขาก็จะเรียนรู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างใน อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเนาะเพราะโดยพื้นน่ะจริงๆแล้วเด็กดาวน์ซินโดรมเขาเป็นเด็กที่มีอารมณ์ดีเนาะ
ค่ะ
ใช่น่ารักอารมณ์ดีนะคะถ้าเขาเราแบบหาจุดเด่นของเขาให้เจอสิ่งที่เขาชอบให้เจอส่งเสริมเขาตามสิ่งที่เขาทำได้ชื่นชมเขาเขาก็จะอยู่ ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนที่บอกว่าเขาอยากได้รับโอกาสที่มีความเท่าเทียมทางสังคมการได้เข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆในสถานที่ต่างๆมีประสบการณ์ในชีวิตที่มันมีมีความสนุกมีความสุขอย่างเงี้ยไม่ต่างจากเด็กทั่วไปเนาะอย่างเช่นเหมือน เราเคยได้ยินเนาะประโยคที่เราได้ยินบ่อยๆว่าไม่ควรมีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อยากให้ ทิ้งเด็กกลุ่มนี้ไว้ข้างหลังเพราะจริงๆเขาก็อยู่ในสังคมได้ ถ้าได้รับการส่งเสริมสนับสนุนที่ถูกต้องค่ะ
ค่ะถึงช่วงท้ายของรายการนะคะก็มีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ค่ะ อยากให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ดีกว่าค่ะในเพราะถ้าเชื่อว่าแบบถ้าเราต้องเลี้ยงดูลูกที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมเราอาจจะเหนื่อยเนาะแต่มันจะเห็น
ค่ะ
เห็น ความตั้งใจของเราเห็นสิ่งที่ มีหลายๆคนในเด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยเขา จบปริญญาตรีเนาะเขาไม่ได้มันไม่ได้มี เหมือนสิ้นหวังไปทั้งหมดนะคะถ้าเราส่งเสริมเขาให้เป็นคนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขจับข้อดีของเขาให้ถูกและชื่นชมเขาเงี้ยเขาก็สามารถที่จะ ไปไปถึงเรียนจบได้ บางคนเป็นเป็นคุณครูที่ช่วยเหลือเด็กพิเศษด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยังมีความหวังและยิ่งตอนเนี้ยเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ที่ก้าวหน้าไปมากเนี่ยชีวิตเขาก็ยืนยาวขึ้นอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราส่งเสริมเขาถูกทางเนี่ยเขาก็จะสามารถช่วยเหลือดูแลตัวเองได้ ให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่เนาะเรียกว่าถ้าเราอดทนแล้วก็ใช้ความรักของเราที่มีต่อลูกในการเลี้ยงดูลูกเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะเชื่อว่าเขาก็จะเป็นในทางที่ ดีมีความสุขค่ะ
ค่ะ หรือว่าถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย เอ่อ มีปัญหาหรือว่าอยากจะพาลูกๆมาเสริมสร้างพัฒนาการก็สามารถไปที่สถาบันได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์นะคะอยู่ตรงหลังโรงพยาบาลนครพิงค์นะคะอันนี้ก็จะดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตเด็กนะคะทุกช่วงวัยในเด็กทุกช่วงวัยเนาะ ปัญหาอารมณ์ปัญหาพฤติกรรมปัญหาการเรียน มาได้หมดเลยนะคะเรียกว่ามาเข้ามาปรึกษาได้เนาะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงครึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยมาก่อนยังไม่เคยทำนัดเลยยังไม่เคยมารับการบริการเลยเนี่ยแนะนำให้มาก่อนแปดโมงค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับ เอ่อ โรคดาวน์ซินโดรมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณรัศดาพร เอื้ออำนวยค่ะ นักจิตวิทยาคลินิกชำนาญการนะคะ จากสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี